อี พี สามแล้ว
อีสามดี
ดีงามไหม
ดีชอบ
ยังไงบ้าง
มันมีความแบบว่า มันอาจจะพูดถึงเรื่องเนื้อเนื้อเรื่องเลยนะ
อ่าอ่า
ชอบตรงที่แบบว่า เออ ให้มันที่ที่ผอให้แบบ เออ ถ้าเธอสอบไม่ผ่านอ่ะ
อืม
เธอไม่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นการเหมือนเหมือนท้าทายเหมือนเหมือนท้าทายตัวพระเอกเออตัวเออตัวพระเอกเองเหมือนกันนะว่าแบบ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
เออ มึงต้องตั้งใจเรียนก่อนก่อนที่มึงจะทำในสิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
เนาะ
รู้สึกว่ามันก็ make sense
อือฮึ
อืม ก็ make sense
อ่าความเป็นไปแล้วความพัฒนาของตัวละครเนาะ
ใช
เราได้เห็นใน
่
อี พี นี้
อืม
อ่าเรื่องแบบว่า <laughs> เรื่องแบบว่าความมโนของพระเอกเป็นคนขี้มโนมาก <laughs> คือแบบว่าเห็นฉากมโนเยอะมาก
เออ
เออ
คือพอนางมโนอ่ะ มันเลยมันมันมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เรื่องมันมันมันสนุกขึ้นมันละมุนขึ้นนะเออมันแบบเออยังไงมึงจะคิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันดูมีอะไรใช่ไหม เออเออ
มีความได้ยิ้มอ่ะได้อมยิ้มตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อืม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  เออมันมีความแบบให้ช็อต feel ให้ให้คนได้แบบว่าอุ๊ยจริงหรือเปล่าแล้วพอจะเอ้าไม่ใช่คิดไปเอง
เออ อืม
แล้วก็พอแต่พอเขาได้ทำจริงแล้วมันก็ฟินที่แบบมีความเช็ดปากให้กันอย่างนี้เนาะน่ารักเนาะเออ
เออน่ารักเนาะมีความคิด แต่ชอบสายตาเจมีไนน์จริงๆเออเนาะเล่นดีเนาะ
ใช่ไหมต้องให้จริงๆเนาะ เอออืมอืมอืม
เจมีไนน์เป็นคนที่สื่อสารทางสายตาได้ดีมากๆ แล้วก็นี่ชอบตาคือตาน้องมันไม่ได้มันไม่ได้โตอ่ะแต่มันกลมๆอ่ะ
อืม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 
แล้วพอเวลาจ้องมันมันน่ารักมันเออมันดีอ่ะ
เออเออ มันเป็นความน่าเอ็นด
เอูอ
แล้วแบบเวลามันเหมือนกับว่าอารมณ์เขารู้สึกไงมันมันมันสัมผัสได้
สัมผัสได้ใช่ใช่
แววตารักแววตาสงสัยแววตาคุ้นคิดอะไรเงี้ย
อืม เออ
มันบ่งบอกออกมาเลยเนาะ
คือเมื่อกี้บอกที่ว่านางนางก่อนหน้านี้นางได้เป็นเป็นคนใบ้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็คือเป็นแบบในเรื่องแทบจะไม่ได้พูด
อืม
อืม
ก็เลยจะได้เทคนิคการอ่านสื่อสารทางสายตามาจากตรงนั้นหรือเปล่าเออเออเออดีดีจริงทำทำดีมากเลยอ่ะเออ
สื่อสาร อืมอืมอืม ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะได้ skill การสื่อสารแววตาหรือว่าภาษากายอ่ะ
เออ เออ
โดยไม่ต้องพูด
อ
อืมืถึงว่าถือว่าโหดนะสำหรับนักแสดงใหม่ที่ต้องต้องแสดงโดยไม่ต้องพูดอ่ะ
ม ใช่ จริงโหดนะมันเป็นอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องใช้
เออ
body language อย่างเดียวเลยอ่ะเออ
อืมอืม
นอกนอกจากที่จะแบบสื่อสารทางภาษาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปแบบ
เออ
react เรื่องนั้นอีกทีหนึ่ง
ได้
<laughs>
<laughs>
เพราะว่าจะให้ดูว่าสื่อสารระดับไหนที่แบบไม่ต้องพูดแต่ว่าคนดูร้องไห้ตามได้อ่ะ
อืม
อืมเก่งมาก
ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของศาสตร์การแสดงเลยนะเออถือว่านางเก่งพี่ชอบอ่า
อืมอืมอืม
อี พี เนี้ยพี่ชอบฉากไหนช็อตไหน
ช็อตไหนเหรอช็อตไหนอืมโอ้ยมันมีหลายมันมีหลายช็อตเลยนะ
อ่าพูดได้ทุกช็อต
ช็อตที่ อ่า ช็อตที่สอบเสร็จแล้วออกมากอดกันน่ารักดี
เหมือนกัน
เนาะ
ชอบ นี่ว่ามันมันมันดูแบบธรรมชาติมากๆโดยเฉพาะอ่าโฟร์ก็แบบกอดแบบธรรมชาติแล้วก็ยิ้มมาออกมาอย่างธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆเออ มันแบบว่าทั้งแววตาทั้ง
เออ
อ่าภาษากายมันดูไปเองโดยโดยอากัปกิริยานี้มันเกิดขึ้นได้จริงอ่ะ
ใช่ จริง
เออแล้วแล้วการ react ของเจมีไนน์ก็คือเหมือนกับว่ามีความแบบเลิ่กลั่กอะแบบว่าเฮ้ยเขากอดกูจริงเหรออะไรเงี้ย
เออ เออ คือเกิดอะไรขึ้นกูแบบกูไม่คิดว่าจะมีซีนนี้กับกูเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออเออ เออเออเออ มันมันเป็น react ที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดกะ มันเป็น react ธรรมชาติเนาะ
เออ
ดีดีเนาะ
แล้วมีฉากไหนอีกที่ชอบ
ฉากไหนอีก ฉาก อาฉากตอนสุดท้ายก็ชอบฉากใจเต้น มันมีความ
อ่าที่ที่เฉลยใช่ไหม
เออมันมีความแบบซ้อนทับกันสองครั้ง
เออ
แบบตอนแรกนึกว่าจะเป็นเอ่อ ฝ่ายประธานเป็นคนคิดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ตอนสุดท้ายก็มาเฉลยว่าอ๋ออีกอีกฝ่ายก็ใจเต้นแรงเหมือนกัน
อืม เออ
เออมันมันก็เป็นฉากเฉลยความความความรู้สึก ของของของ อีพีนี้
เริ่มเริ่มเผยละเริ่มเผยละอืม
เริ่มเผยแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดเหมือนกันนะ
เออ
แต่แต่อาจจะมาเพิ่งเริ่มคิดหรือเปล่ามันเริ่มสงสัยในตัวเองหรือเปล่าว่าเอ้ย กูใจเต้นกับคนนี้เหรอวะ
อ่าพอพอมันเริ่มได้แบบอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันอีกคนนึงทำความดงความดีให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ไหม อ่า เออ เออเออเออมันก็เริ่มแบบ
take care feel กันอะเนาะ
เอ๊ยยังไงเออแต่แต่ว่าของฝ่ายเจมีไนน์เนี่ยเขาอาจจะ
อ่า
มันเฉลยมาแต่แรกแล้วว่าเขาชอบมาตั้งนานแล้ว
แล้วชอบเออเออเออ
แต่มันก็มีฉากให้เอ๊ะเหมือนกันว่า อย่างเช่น ฉากที่ปริ้นรูปออกมาแล้วมันเป็นรูปคู่อ่ะ
เออทำเออว่ะเออ
มัน
เป็น feel นางเก็บไว้นางเก็บรูปคู่ของตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ย
มันเก็บไว้ แต่แต่มันก็แปลได้สองอย่างว่ามันเป็นรูปตอนที่รับรางวัลใช่ไหมหรืออาจจะ
อ่าแต่มันควรจะมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออหรืออาจจะเป็นเพราะแบบ feel เก็บผลงานว่าเออฉันภูมิใจได้รับรางวัลหรือว่าเก็บเพราะมันเป็นรูปที่มี พระเอกอยู่ด้วย
อ่าแต่น่าจะมีเฉลยใช่ไหม
มันก็คิดได้หลายแบบ อันนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ โอเค
<laughs> อ่ะของยินล่ะชอบอันไหน
นี่ชอบอ่า ฉากที่อยู่กับกับพ่อกับแม่แล้วก็ไปขอขอพ่อมานอนอ่ะ
อ่าอ๋อ
นี่ชอบที่พ่อ support ลูกอ่ะ
เอาเหรอ
เออชอบชอบความพ่อ support เออ มันทำให้รู้ว่าเออในครอบครัว คนหนึ่งต้านอีกคนหนึ่งมันต้อง มันเออนึกออก
อืมผ่อนปลน
เออผ่อนเออนึกออกปะมันเออมัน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 ทำให้การการ
อ่า กลับไปครอบครัวเหรอ
เออการเป็นครอบครัวมันทำให้ลูกได้มีที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออชอบชอบชอบมุมนั้น
อืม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 
moment นั้น
อ่าแต่ว่ามันมีหลายฉากอะนะที่ที่นำเสนอว่าแบบพ่อจะคอยคอยซับคอยแบบเบรกแม่ว่าเอ้ยมันไม่เห็นเป็นไรแบบอย่างนั้นอย่างนี้แบบให้ลูกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม ใช่ เออ คือคนหนึงอาจจะเคร่งแต่อีกคนหนึงเขาจะแบบ เออให้ได้ได้ผ่อนปลนบ้างให้ให้ลูกได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ย
อ่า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 
คนหนึงอยู่ข้างลูกคนหนึงเออฉันเป็นคนที่จะต้องหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เออชอบชอบอ่ะ
อืมอืมอืม
ชอบความ ครอบครัวความทำให้มันเห็นว่า เออเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวมันควรจะเป็นแบบนี้แหละ
อ่า จริงๆอ่ะอ่าความสนุกของเรื่องเนี้ยมันจะมาเริ่มมา step พวกเนี้ยมันจะขยี้ลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะสนุกไปเรื่อยไม่ว่าจะเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัว
เอาเหรอ อืม อืม
เรื่องอ่าความฝันเรื่องอะไรมัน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 จะแบบมีจุดจี้ลงไปอีก
เอาเหรอเออเออดีนะทีเนี้ยเออถือถือว่าโอเคนะเพราะว่าบางคนดูซีรีส์วายเนาะก็จะคิดแต่เรื่องจิ้นเรื่อง feeling
อืม ใช่ อืม อ่าอ่า
เออถ้าเราสอดแทรกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปให้มันให้มันได้ได้รู้ว่าเออมันไม่ได้มีแค่ความจิ้นความฟิน
อืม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 
มันก็น่าจะดีนะ
ใช่เพราะว่าอันนี้ที่เรื่องประทับใจเรื่องนี้เลยก็เป็นประเด็นพวกนี้แหละที่เขาใส่เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมันมันไม่ได้แบบมาขายความแบบน่ารักของคู่จิ้นอย่างเดียวนะ
เออ อื ม อืม
อะไรเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างไอฉากที่แบบว่าเพื่อนช่วยกันติวอย่างเงี้ย
อ่า
ถือว่าโอเคนะดีมากเลยอ่ะเพราะบางคนอ่ะพวกคนเพื่อนที่เรียนเก่งหลายคนอะอาจจะอาจจะไม่ไม่อยากจะติวให้เราอะไรอย่างเงี้ยให้ให้คนที่เรียนไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อืม มันก็มีนะ
เออส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
มันก็มี
แต่อันนี้จะเป็น feel แบบช่วยกันเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม ก็รู้สึกว่ามันโอเคมันดี
อ่า
นะ
แล้วเราเราเนื้อหาตอนวันนี้ก็โอเคเนาะ
ดีสนุก
มันมันมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step เนาะเพราะว่าอันนี้มันก็เพิ่ง
ใช่
อี พี สามแต่ต้องค่อนข้างจะไปเร็วเหมือนกัน
มันถึงถูกใจวัยรุ่นไง
อ่า
วัยรุ่นไม่ชอบรอถ้าออกมามันแบบนะ
ไม่ต้องอ่อมไม่ต้องอ่อม <laughs> โอเค
มันก็จะ
เออก็ประมาณนี้เนาะใน อี พี นี้ใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะสนุกดี
<laughs> อ่ะ
สนุกติดแล้วเนี่ยติดแล้วเออ
เออเออเออเดี๋ยวเราต้องติดตามติด อีพี
ค่ะ
ต่อๆไปว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่เขารู้สึกใจเต้นแรงกับอีกฝ่ายแล้ว
เออรู้สึกว่ามันอืมทำไมคนนี้มันดูไม่ใช่แค่เพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันจะเป็นยังไงต่อ
ใช่
คือเขาเขาจะถามกลับไหมหรือเขาจะยังไงหรือเขาจะมี react ตอนไงต่อไป
เออ
ให้กันและกัน
เออ
มันจะเป็นยังไงแล้วแล้วภารกิจของการที่จะต้องแบบอย่าลืมว่ามันมีภารกิจหลักอยู่ก็คือถ้าไม่ได้ชนะฮอตเวฟ
เออ
เขาว่าห้าม
ก็จีบไม่ได้ห้ามสารภาพรักเหรอ
เออห้าม ห้ามมีแฟนเขาว่างั้น
ห้ามมีแฟน
ห้ามมีแฟน
อุ๊ย ก็ต้องมาติดตามเนาะ
ใช่ไหม
เออแต่เอาจริงช่วงเอาจริงนะความรักแบบไม่ว่าความรักไม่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 ว่าแบบไหนอะนะ
<laughs> อ่า
ช่วงที่มันตื่นเต้นที่สุดอะมันคือช่วงนี้แหละเออมันคือช่วงแบบอืมใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยแหละมันคือช่วงที่แบบว่าแรกๆอ่ะ
ช่วงจีบกันใช่ไหม เออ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  อุ๊ยแต่มันมีฉากหนึ่งที่เราตกใจมากฉากที่อยู่ริมน้ำอ่ะ
เออ
ที่เขาพูดผมว่ามึงเคยพูดอย่างเงี้ยจีบใครปะเนี่ยก็ว่าก็มึงอ่ะ
เอออันนั้น
<laughs> แต่ก็เหมือนก็เหมือนกับ
เขิน
ไอ้นั่นก็เหมือนกับงงๆว่าพูดว่าอะไรวะแล้วอันนี้ก็เออไม่มีอะไรแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ปล่อยเบอร์เออหาเรื่องหาเรื่องมากลบเกลื่อนอืม
เออ เออเออแต่มันก็แอบบิดบิ้วเหมือนกัน
แม้คนดูอย่างเรามันก็อืมยังไง
<laughs> โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอาทิตย์เอาไม่ใช่ตอนต่อไปว่ายังไงอย่ามาว่ากันต่อนะจ๊ะฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ว่าชอบเราอ่า
ค่ะ ค่ะ
โมเมนต์ไหนอะไรยังไงแบบว่าชอบในเรื่องเห็นด้วยกับเรื่องไหนหรือว่าอะไรยังไงว่าอ่าก็
เอาเราเขาจะมีคนมาแบบว่าเห็นด้วยกับเราไหมอย่างนี้เหรอ
เออก็มีมาแชร์เรื่องว่าชอบฉากไหนชอบอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ไงอ่าโอเค
อ่า เออแล้วอ่ะถามหน่อยอะไรนะมังคุดมัง
อ๋อมังคุดของพร้อม
เออหมายความว่ายังไงอ่ะถ้าใครถ้าใครรู้บอกเลยนะมังคุดของฟพร้อมมาจากไหนอะไรที่มา
มังคุดของพร้อม เออบอก ที่มาของชื่อด้อมของน้องพร้อมนะคะคือยังไงอ่ะฝากด้วยสำหรับวันนี้ก็เท่านี้เนาะ
เออ <laughs> ค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ